ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่คุณสอนบันเทิงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ด้วยนะคะ สนุกไปกับคุณสอนบันเทิง ทุกคนทุกคนทุกคน เมื่อคืนนี้ลูกชายมาลัยฉ่ำอ้ายน้องบอสมาลัยฉ่ำทุกคน พลังด้อมจริง ๆ พลังด้อมจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นด้อมบ้านคู่ใหญ่บอส เอฟ ซี ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเทียนพรรษาบ้านรักบอสใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเตาบอสกินแซบโอ้โห ทุกบ้านเลิศมากมาลัยฉ่ำแม่บอกเลย ไปดูค่ะ ไปดูแม่รวบรวมมาให้หมดแล้วจ้า
โอเค ขอเสียงปรบมือให้กับน้องบอสด้วยนะคะ ชุดแรกค่ะ โอเค
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมผมบอลเอวหวานนะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจริงๆนะคะสำหรับ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะฮะ
อ่ะแม่ปื้มแม่ปื้มไม่เกี่ยวกับชาวบ้านเลยแม่แม่ปื้ม
เชือกรองเท้าเหรอครับอ๋อเดี๋ยวค่อยมาก็ได้ เอาวันนี้ใครตั้งใจมาดูผมบ้างไหนยกมือหน่อยเร็ว โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
วันนี้เอฟซี น้องมาเยอะมากๆนะคะโต๊ะข้างหน้าขอเสียงปรบมือให้กับ
สวัสดีสวัสดีครับ
เอฟ ซี น้องบอสด้วยค่ะ
เย้
แล้วก็จะเป็นเป็นด้อมเยอะมากๆที่มาวันนี้นะคะ
ขอบพระคุณครับ ด้อมมาด้วย
ด้อมด้อมด้อมหนูเลย
ปกติด้อมผมนี้น่าจะไม่เข้า ทอมโฮนะเนี่ย
เออแต่ว่าต้องมาไง
ต้องมา แล้วผมเห็นว่าด้อมผมนี้มีคนเรียกเด็กด้วย
เพราะว่าหนูไปไหนต้องมาไง
อ๋อ โอ้อันนี้อันนี้อะไรครับเนี่ย ดูดูยิ่งใหญ่นะครับเนี่ย
ดูยิ่งใหญ่และอลังการมากด้วยค่ะฝั่งนั้น
ต้องบอกว่าวันนี้
ยินดีต้อนรับฝั่งโน้นด้วยนะคะ
ครับผม
จะให้พวงมาลัยเลยไหมฮะ
ให้เลยเหรอครับโอ้
อ่าน้องอ้อมไหมคะหรือว่าโต๊ะใครคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ
โอ้ยขอบคุณมากมากค่ะ
้
รับมอบรับมอบ
นี่เป็นไงเป็นไง
รับมอบ
อ๋อ
ตั้งแต่เพลงตั้งแต่เว็บบีบเริ่มเลยรับมอบ
วันนี้ผมกลับเลยได้ไหมครับ
ยังค่ะยัง
เอาแค่นี้
เอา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 ก่อน
รีบไปเหรอ ผมผมได้แค่นี้ผมพอแล้ว
ใจเย็นๆโต๊ะไหนจะมอบรางวัลตอนนี้มอบเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวโชว์ยาวเลย
เอาละครับ พอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห
ครับขอบคุณครับ อ่ะ วันนี้เรามาในนามบอสเอวหวานต้องบอกว่าเราไม่ได้หรอ
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดบอสบอสยังไม่หมด
อ่ากราบขออภัยลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไม่ได้ตั้งใจมาดูผมนะขออนุญาตอ่ามอบพวงมาลัยสักครู่ ขอบคุณครับโอ้โห มันเยอะจัง โอ้โห มันเลยนะ
โอ้โห อาขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ
อันนี้อันนี้
เอ่อพวงมาลัยหนูอ่ะแบ่งร้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ
อันนี้มีให้ดื่มด้วยเหรอครับ
อ่าแม่ขออนุญาตนะคะ ใครจะให้ดื่มน้องบอสนะคะ ให้ดื่มได้เลยนะคะ ดื่มร้อยแปดสิบบาทนะคะ น้องบอสเอาไปเต็มเต็มเลยฮะร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
โอ้โห เข้าร้านห้าบาทปกติปกติที่นี่ดื่มละเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ ดื่มร้อยแปดสิบบาท
สูงสุดได้เท่าไหร่ครับ
อ่ะสามพันดื่ม
จริงเหรอ
จริงฮะ
ไม่สู้ละ
แม่จะอย่าพูดเลยว่าหนูอ่ะไม่มีใครได้หรอกมั้ง
ขอบคุณครับ
โอ้
ว้าวเยอะมากอ่ะถ่ายรูปครับหนึ่งสองสาม
ฮิป
หนึ่งสองสาม
ฮิป
หนึ่งสอง โอเค เอา
หมดเวลาฮะหมดเวลา
หม้ออยู่ฝั่ง